สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมสวัสดี ยามแลงยามแลงยามค่ำอีกแล้ว เป็นจังไดอยู่ดีสำบายอยู่ดีไม่แห้ง มื้อนี้อ้าว บ่เว้าหลายหิวหิวหิว ได้ อันนี้มาข้าวมันไก่ สี่สิบห้าบาทมื้อนี้สี่สิบห้าบาทอันอันนี้ใส่กรอกดอก ใส่กรอกเซเว่นมันเหลือ มันเหลือแต่ช่วงบ่ายๆก็เลยเอามาเวฟใหม่แล้วก็มากินอันนี้ซื้อมาแล้วก็มาเวฟใหม่คือกัน ไอ้น้ำจิ้มบ่ได้ราดเข้าไปห้อยไว้นี่ซึมแล้ว อันนี้น้ำซุปน้ำซุป น้ำซุป อืม อืม โอ้ย นัวคักพี่น้อง บ่ถนัดพี่น้องกินมือขวากับบ่ถนัดเพราะว่า มันอยู่ห้องแล้วมันคับแคบ เอามาเด้อมาเด้อ อืม อืม ฮ้อน อืม วันนี้เลิกงานมาหาโมงแลง ฝน ฝนตกโอ้โหใกล้สิเลิกงานน่ะฝนมาตั้งเข้ามืดอื้อตื้อมา ตกอีหลี ก็เลยแข่งฝนมา แข่งฝนมาก็เลยเปียกกับฟาวอาบน้ำคือเก่าละเนี่ยจังจังมากินข้าว เข้าพรรษาหน้าฝนแล้วก็ ถ้าเบิ้งเนี่ยถ้าเบิ้งจากที่มาเนี่ยอ่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็มันบ่ทันได้ตกเต็มที่ปานใดเนาะ ก็คือ ตกเพราะเอาเนาะไอ้แยงสินะบ่บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ทางนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดการเกษตรแบบเฮ็ดข้าว เป็นอาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ย เพิ่นก็สิบ่ได้สนใจฝนปานใดดอกแต่สมมุติตกเลยมันก็ร้อนนะ อืม อาหารจานเดียวคือเก่าหมดเนี่ย กินคนเดียวอาหารจานเดียวง่ายๆ ในสภาวะวิกฤต โอ้ยน้ำจิ้มหน่อยโพด น้ำจิ้มหน่อยโพดพี่น้องเอ๋ย อืม มันต้องน้ำจิ้มหลายกว่านี้เนาะ น้ำจิ้มเพิ่นให้มาหน่อยโพด ต้องขอจากสองถุง อืมอืมเนี่ย เบิดแล้ว อืม น้ำจิ้มเบิดแล้ว อืม สอนมันติดเขาก็เลยบ่เอาลงไปสด สันได้น้ำจิ้มอีกถุงหนึ่งพอดี สถานการณ์แบบนี้ก็ กินแบบง่ายๆเลย กินแบบง่ายๆหาง่ายๆหาง่ายๆ อย่างรวดเร็วสายด่วน แล้วก็เฝ้า เข้าที่พักให้มันเร็วที่สุดเนาะ สันสิไปเลาะอยู่มันบ่ได้สมัยซุมื้อนี้ นะหังเลาะหังเคลื่อนไหวดูหังอันตราย ตอนนี้คือการระบาดนี่มัน มันมันมันหนักเขาบอกว่าสิหนักกว่านี้ดูจากยอดก็รู้นะฮะสถิติบนลดลงได้ไม่ได้เพิ่มขึ้น ตอนนี้พ่อนาผู้ใดก็บ่บ่ไว้ใจ เพิ่นก็บ่ไว้ใจเฮาคือกัน เฮาก็บ่ไว้ใจเพิ่นคือกัน ก็ดีแล้วล่ะสถานการณ์แบบนี้เหตุการณ์แบบนี้ ต่างคนก็ต่างบ่ไว้ใจกันน่ะมันดีแล้วเนาะ แม่นสิสนิทกันรู้จักกัน หรือหยังก็สร้าง นะฮะ ฮ้อนฮ้อน อืม ฮ้อนลึกจนเพราะฉะนั้นทางที่ดีเฮากะ ระมัดระวังกับทุกๆคน คนอื่นเขาก็ต้องระมัดระวังเฮาคือกัน อืม อยู่ยากอยู่ลำบากโอ้ย อิ่มแล้วพี่น้องเอ๋ยก็กินซ้ำนี่ล่ะ กินพ่อไอ้โหว่าได้กินแล้วนะหลอกร่างกายเจ้าของซุมื้อนี้ก็ บ่บ่นึกอยากสิ สิหาอิหยังกิน เพราะว่ามันเห็นสภาพแล้วนี่มันคิดแนวกินบ่ออกแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ของกินของขายเนี่ยมันก็มีข้อจำกัด นะฮะร้านค้าร้านขายเพิ่นก็ลดลงไปหลาย แล้วก็ก็สิมีแต่ร้านเก่าๆเดิมๆซึ่งบางครั้งเฮาก็กินซุมื้อบ่ได้เนาะเฮาก็ต้องมีความ อยากอยากเมนูอื่นอย่างอื่นจังซี่ เอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนเนี้ยของเนี่ยแม้กระทั่งของกินของใช้ในห้าง อ่าหรือซุปเปอร์สโตร์จังซี่เนี่ยมันก็คนมันสิสต็อกของหลายเพราะฉะนั้นน่ะสินค้ามันก็ขาดบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะอนาคต นะฮะถ้าถ้า ถ้ายอดมันก็ยังสูงจังซี่ก็บ่รู้ว่ามาตรการในวันข้างหน้ามันสิออกมารูปแบบใดอีก ตอนเนี้ย ก็คือเก่าล่ะอ้อมข้างอ้อมแอวไปเบิดล่ะจะว่าจะว่าไผเป็นบ่เป็นตอนนี้เบิ่งบ่ออก ก็ลุ้นไปมื้อๆคือเก่าคำเว้าเก่าๆนี่ล่ะเดิมๆเอาบ่มีหยังดอกพี่น้อง บ่รู้ว่าสิถ่ายทำคลิปอีหยัง บางทีก็นึกบ่ออกเราช่วงจังหวะเวลาบางทีมันก็บ่ บ่ให้ตอนนี้ก็เลย ก็พยายามหาคลิปให้มาลงให้ช่องบ่ว่างนะอย่างน้อยก็มื้อละคลิปเด้อ ก็ อาจสิบ่มีเนื้อหาสาระบ่มีคอนเทนต์บ่มี เอ่อการนำเสนอที่แบบ อีหยังล่ะ ติดตาต้องใจ ก็ขออภัยหากบ่ถือใจไผเอามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวมื้อรุ่นจึงเว้ากันใหม่เนาะบ่อยากเฮ็ดคลิปยาวปานใดเอาแบบพอดีพอดีเอามื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง นอนหลับฝันดีอยู่ดีมีแฮงเด้อตื่นมา ก็ขอให้พ้อแต่สิ่งดีๆสิ่งที่สดใส อ้าวมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆคนและรับชมจนจบ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ มื้อนี้บ่เว้าแฮงบ่ออกแอคชั่นบ่ใส่อารมณ์เว้าแบบสุขุมเงียบๆนิ่งๆ <laughs> เอาพี่น้องส่ำนี้แหละมื้อนี้ ขอบคุณเด้อสวัสดีค่ะ